คนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มคนดูไลฟ์สด Facebook ค่ะ เนื่องจากนะคะวิธีทำง่าย ปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ เราใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะในการเพิ่มวิว และวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ Facebook 100%ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนกีดกั้น โดนเด้งโดนแบนนะคะ รับรองปลอดภัยค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะคะ เราเองเนี่ยทดลองทำมาแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ ก็จะเป็นบริการจากทางร้านปั๊ม Follow นะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เราเริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลย ในส่วนของวันนี้เนี่ย อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน Facebook ค่ะ และนี่ก็คือราคาไลฟ์สดใน Facebook นะคะทุกคน เริ่มต้นนะคะที่ 50 ดวงตาค่ะ สูงสุดก็คือ 5,000 ดวงตา หากใครอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการที่ 100 ดวงตาค่ะทุกคน พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เรา 2 รูปเนาะ อันนี้นะคะก็เอาไว้จ่ายเงินค่ะ สแกน QR code ได้เลยเนาะ ส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นการขอบคุณที่ใช้บริการ แล้วก็จะมีคำแนะนำที่ใช้บริการเนาะ อยากให้เพื่อนๆอ่านตรงนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้แอดมินแบบนี้เนาะ แอดมินจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ โดยที่ไม่มีรอคิว หลังจากนี้นะคะ อุ้มจะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ส่งให้แอดมินค่ะ
ก็คือไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นคำว่า Live นะคะ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอ แล้วก็กด Next ได้เลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดคำว่า Go Live ได้เลยค่ะ พอมันขึ้น 3 2 1 แบบนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน Facebook แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆกดรูปศรแชร์ค่ะ ซ้ายมือ
แล้วก็กดคำว่า more ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ส่งให้แอดมินแล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางให้แอดมินแบบในแชทนี้เลย หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ
ก่อนเริ่มไลฟ์สดนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเริ่มของอุ้มก็คือ 1 วิวนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้จะเห็นว่ามีคนเข้ามาดู 1 คนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขด้านซ้ายมือข้างบนให้ดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ขึ้นครบแล้วนะคะ 143 วิว ซึ่งเราซื้อไว้ที่ 100 ดวงตานะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ไว้ใจได้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอนคนไหนนะคะ เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวัง ต้องมาร้านนี้เลยทุกคนเขามีชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาก็เป็นร้านค้าอันดับหนึ่งเลยที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะคะ มีทั้ง Instagram Facebook YouTube Twitter เพจ Lazada Shopee นะคะ มีครบเลยค่ะ คนไหนสนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยรายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ